เอาละครับ ผมก็อยู่กับแมป อีอะไรสักอย่างที่เป็นของจริงนี่นะครับแบบต่อสู้นะที่แปลว่าปราสาทนะครับ ปราสาทไม่ใช่ปราสาทบนหัวนะปราสาทแบบ หอคอยอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วดูเลือดผมเนี่ย13มาจากอะไรรู้เปล่าครับ ผมอะ ใช้ขีปนาวุธยิงเข้าไปที่ แป้นอะไรสักอย่างไอ้ที่ประตูมันบังๆใช้ด้านนี้เลยกัน ไม่ได้เลยทุกคน เอ้ยโอ้โห กี้มันจะได้แล้วนะ ขีปนาวุธนัดเดียวทำเลือดลดตั้ง หลาย80 70กว่า86มั้งเนี่ย87ขีปนาวุธ เริ่ม คือแมปจริงเนี่ยเขาจะมีขีปนาวุธนะครับแต่แมปปลอมๆที่เขาสร้างนะจะไม่มีขีปนาวุธ น่าจะประมาณนั้นมั้ง นี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวตาย อันนี้คือกลางนี่เลยนะครับกลางหินเลยนะครับสร้างเป็นที่ลับไว้นะครับ ที่ลับสำหรับคนที่อยากจะสร้างเท่านั้นใครขึ้นมาโดนขีปนาวุธ แล้วผมก็จะตาย โอ้โห อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโดอันนี้ก็เป็นขีปนาวุธนะครับแต่ว่าจะเป็นขีปนาวุธปลอดภัย ปลอดภัยตรงไหน ฮะปลอดภัยนี่ปลอดภัยทุกคน เดี๋ยวผมจะแกล้งไอ้นี่ดันลงไปไปลงไป ลงไปไอ้นิกกี้ นิกกี้ ดัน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 ไปดันไป ดันไปดันไป กินลงไปแล้ว แล้วผมจะดันในนี้ไป อีกกี้เนี่ยลงไปแล้ว โอ้ หน้าไม้หาจุด อ๋ออยู่นู่นโอเคอยู่นู่น แล้วเห็นแล้วรีบไป รีบบินไปก่อน จะโดนขีปนาวุธขนาดใหญ่ ทุกคนเห็นที่ลับนั่นไหมครับที่ลับนั่นคือป้อมปืนที่ผมจะยิงใส่พวกขีปนาวุธตรงนู้นใครยิงมาหาผม คือจำนวนชั้นอ่ะมันก็จะมีเยอะนะ ขีปนาวุธ ไม่ไกล ถึงไหมไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึง ใช่เนี่ย ถ้าเป็นอันนี้ ก็ไม่ถึง สรุปต้องไปใกล้ๆ หวังว่าลูกเดียวจะรู้เรื่องนะ อุ้ย โอ้ยนี่มันยิงเฉย นี่
วีได้ 1,404 แล้ว
ไม่โดน ต้องขีปนาวุธสุดล้ำ ถึงจะรู้เรื่อง โอ้ยโห65นี่มันที่ฉัน ที่ที่ของเอง จะเดินไปไหน อยู่ไหน เองมาทางนี้เองโดน <laughs> สนุกสนุกสนุก โอ้โหอันนี้สนุกเอาสนุกจริงเอาสนุกเรื่องจริงนะ ทางอยู่นู่น ทางลับผม ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์อันนี้อันแรกอันนี้อันที่สองอันนี้ โอเค ตูม ใกล้ๆเอง ใครไปทางวัดนู้นนะ ทางลับทางลับ W W double โอ้โห ใช้ก่อนเลย50 หวังว่าจะไม่มีใครไปทางลับนะ ทางลับ อ้าว มันจะมีคนมาจริงนี่เอง คนมาจริงอยู่นี่
โอ้ มากสุด โอ้ย
คน นี่ไงทางลับ ทางลับ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอาจารย์เอ๋
เอาเจอ
อาจารย์เอ
พอ๋
อาจารย์เอ๋ จ๊ะเอ๋ไปไหนลูก จ๊ะเอ๋ตัวเอง จ๊ะเอ๋ตัวเองไปไหน
โอ้1,600
โอเคเดี๋ยวหนีไปทางลับก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนยิงทางลับพังด้วย อย่างนี้มันต้องหมั่นไส้ ทางลับทางลับ ซ่อมไฟก่อนโอเค โอเค โห ยิงบันไดเฉยอ่ะ ใน นี่ก็ประตู ไม่มี นี่ก็ผัดโถ ผัดโถ ผัดถวง โอ้ สุดยอดไม่มี เมื่อไหร่มันจะเป็นทางที่จะขึ้นไป ข้างบน เดี๋ยวผมจะต้องดูนะ นี่ไอ้นี่มาไอ้นี่มารู้ในเกก่อน รู้ได้ไงก่อนรู้ได้ไงก่อน ฮะอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ตัวเองอาจารย์เอ๋ตัวเอง โอ้โห อย่ามายิงนะ อย่ามายิงนะจ๊ะ อย่ามายิงนะจ๊ะ จะมียิงปะ อย่าให้มันยิงเด็ดขาดแป๊บนึงมันอยู่ทางไหน อ๋ออยู่นู่นนี่มันสร้าง เอามันได้มาอย่างนั้นเลยเหรอ นี่น้องก็เกิน โห โอ้โห เอาซะเจิด เอาซะมันเจิด มาบุกบังเกอร์ผม เอาแล้วไอ้นี่ มัน ของมัน ในการถล่ม โอ้โห เอาเรื่องซะงั้น ตรงนี้ ไปอยู่ทาง บังเกอร์ผม ไม่น่าจะอยู่รอด มาก่อนบังเกอร์นะ ถ้ามีคนมาอีก เดี๋ยวผมจะไปแก้บังเกอร์ตรงนั้นนะ รีบแก้เลย ใจดีให้ ใจดีให้ก็ดีแล้วนะ ลูกเอ้ย จะให้มันยิงอีกหนอ เอ็งจะยึดเลยเหรอ ไอ้น้อง ไอ้น้องบ้า จะยึดเลยเหรอ กับเจ้านายอ่ะ จะยึดที่ขนาดนั้นมันก็ ตายจ้ะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ แต่สร้าง แกล้งมัน เรียบร้อย เรียบร้อย ว่าชั้นนี้เป็นชั้นรอก่อน ใส่รถติดรอก่อน ถ้าถามจริงตรงนี้เป็นก็เป็นได้ แต่ผมจะเอาสูงกว่านี้ คือจริงๆผมจะทดสอบถล่มนะ แต่ว่ามันคงไม่ทัน ลาไปเอา อันหนึ่ง มา นี่คือยิงได้ทุกชั้นเลยนะ คน
ที่สาม
นี่คือยิงได้ทุกชั้นนะ เดี๋ยวทุกคนผมจะรีวิว อันนี้คือชั้นยิงที่ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้โห แต่ติดกับดัก นี่ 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 คนนี้ นี่คือภาพใหญ่เลยนะครับ นี่คือชั้นที่อาจจะยิงดีที่สุดนะครับ ซึ่งยิงได้ไกลมาก ยิงขีปนาวุธได้เลย นักแกล้ง นักแกล้ง ผมจะ ใครต่ออะไรขึ้นมา ผมแกล้ง แกล้ง แกล้งได้ทุกที่ โดยไม่รู้ว่ามีใครกำลังยิงดู เรียบร้อย โดนไป มันบอกว่าเอ้ยอยู่ดีๆผมตายได้ไงเนี่ย
ลอง ไปตาม
ดูแล้วดูแล้ว ทุกคนขึ้นมา เรื่อยๆก็จะเจอกับชั้น เดี๋ยวผมจะสร้างชั้นปาร์ตี้ข้างบนสุดนะครับ คือชั้นบรรยากาศ ด้านบนนี้นะครับก็สูงมาก แต่กี่ชั้นยังไม่รู้เรียบโอ้โห แก นี่ ไม่น่าใช้ขีปนาวุธเลย กี่ลิงปัว เดี๋ยวโดนดิ <laughs> เดี๋ยวโดนดิ เอ้า แล้วก็คือชั้นต่อไปนะครับชั้นต่อไปก็จะเป็น พวกนี้นะครับ ชั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังแล้วก็ทดสอบถล่ม
เป็น
ทำให้พวกเขาตายคืออะไร แต่ผมไม่ตาย นี่อันนี้คือชั้นใหญ่
การแจ้งเตือนแจ้งเตือนภัย
โอ้ ชั้นน่าจะใหญ่อยู่นะทุกคน จะเป็นเงา ให้ด้านล่าง ใครขึ้นมาโดนผมตาย ยังไม่ใหญ่สุดนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นที่ใหญ่ที่สุด ไปได้ชื่อชั้นแล้ว หน้ามา
อ๋อ
ฮะ
อะไรนะ
โอเคใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็มีคน มายิงผมอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยหล่นแล้ว แป๊บนึงใครยิงผมเมื่อกี้ ใครยิงผมใครยิงระเบียงผมหัก เมื่อกี้ เห็นปะ ผมพูดอยู่ดีๆมีคนยิงระเบียงผมหักตกเลย นั้นชั้นบนคือ จุดไอ้นี้ที่ใหญ่ที่สุดแล้วกัน ขออย่าให้มีใครยิง ได้ยิงเดี๋ยวผมใจนี้ด้วยแล้วกัน นี่อันนี้เลย แล้วเดี๋ยวนะบันไดก็หักด้วย ชั้นบนก็คือจุดที่อันนี้ใหญ่ที่สุด นี่ ใหญ่เป็นลำเบียงกินข้าวเลย หาย เฮ้ย พร้อมเพย์ ไม่พร้อม โอเคนี่ระเบียงที่ใหญ่ ระเบียงที่ใหญ่ที่สุดในโลก เกือบแล้วเมื่อกี้ ระเบียงนะครับ อันนี้เราคือระเบียงใหญ่ๆเลย เบิ่มเลย ด้านทางด้านหลังด้านหน้า ยิงกันจะเป็นจะตาย เมื่อกี้ผมลืมบันไดใช่ปะไม่ลืม ไม่ลืมแหละ ออกไป นี่คือ ออกด้วย หรือออก เดี๋ยวจะสร้างด้านหลังต่อ ใครก็ไม่รู้มาสร้างอะไรด้านหลัง สร้างระเบียงใหญ่ ก็เดี๋ยวจะมี ตัวสเก็ตด้านหลัง ติด รองรับด้านหลัง นี่คือคอนโด ไม่ใช่นะครับ นี่คือคอนโดของผม คอนโดที่ใหญ่ที่สุดในโลก